สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้นะคะ วันเกิดของลุงนะคะ ดูท้องฟ้านะคะ แจ่มใสสวยงามมากนะคะ ดูสิดูก้อนเมฆนะคะ เหมือนภาพวาดเลยนะคะนี่ แม่ดาจะให้ดูนะคะนี่ แม่ดาดูแล้วสวยงามมากเลยนะคะ เหมือนภาพวาดเหมือนจะมีหงส์ปีกหงส์ด้วยนะคะนี่ เรามองดูดีๆนะคะ ก้อนเมฆลอยกระจายนะคะนี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าวันนี้นะคะ สวยงามไหมคะนี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ จะมีหมอกหนามากเลยนะคะ ตรงทางเข้ากกอกนี่แหละค่ะ ก้อนเมฆจะลอยออกมาตรงหน้าบ้านลุงนะคะลอยกระจายออกมาแบบนี้แหละค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูท้องฟ้าแจ่มใส สวยงามจริงๆค่ะ แม่ดาดูแล้วสวยงามแม่ดาถึงรีบมาถ่ายนะคะ แต่หมอกนี้ปกคลุมหนา จนมองไม่เห็น มองแทบไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ นี่ค่ะฝั่งนี้ก็ หมอกเต็มไปหมดนะคะ ตรงนี้ก็แทบมองไม่เห็นภูเขานะคะ ป้ายตรงนี้จะเป็นป้ายหมู่บ้านกกอกนะคะนี่ วันนี้นะคะ เช้าวันนี้นะคะหมอกปกคลุมหนาแน่นมากเลยนะคะ ชมวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยค่ะ ฝั่งทางนี้จะเป็นภูเหล็กไฟนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ ส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นภูผาแอกนะคะ เป็น เป็นภูผาแอก ก็จะเป็นทุ่งนา ข้าวก็สวยงามมากๆ อันนี้จะเป็น ป้ายเข้าสู่หมู่บ้านกกอกนะคะ นี่ค่ะฝั่งนี้จะเป็น ภูเหล็กไฟก็ค่อยๆก้อนเมฆค่อยๆกระจายลอยขึ้นท้องฟ้าแล้วนะคะ หมอกควันนะคะ กลายเป็นก้อนเมฆ ขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าแล้วนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะ ท้องฟ้าสดใสจริงๆค่ะ ดูก้อนเมฆกลุ่มนี้นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ แม่ดามองดูแล้วประทับใจจริงๆนะคะ มันเหมือนภาพวาดเอาเลยนะคะ หาดูยากนะคะ ภาพแบบนี้นะคะ หาดูยาก นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมหาดูยากจริงๆนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ